ตัวนี้นะครับพ่อพันธุ์หลักของหวานเย็นนะครับ
ตลอดกินโต
เจ้าคันโยกนะครับ สถิติ5ไฟนะครับ คู่เกิดของเจ้านะครับ เทพลีลานะครับตัวสีสามกีนี้นะครับตัวนี้ เพิ่งจับออกจากตัวเมียนะครับขนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตอนนี้
กว่าจะได้เชิงก็ขนจากคน
เว้น ไหนกูจะไปอีบ่คนหาแม่